ส่วนอาสาพาเที่ยววันนี้นะคะ พี่น้อยสุนิสาแสงระวีค่ะ จะพาไปชมไอเดียของหมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะนำสิ่งของเหลือใช้จากธรรมชาติมารังสรรค์เป็นภาชนะนะคะ ไม่ต้องใช้โฟมไม่ต้องใช้พลาสติกค่ะงานนี้
ครับไปกันที่ร่อนพิบูลนครศรีธรรมราชครับ
5อาสาเพื่อประชาชนวันนี้ค่ะ เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ชุมชนรักโลก ที่เกิดจากการรวมตัวกันอย่างเข้มแข็งในด้านการอนุรักษ์ จนเป็นหมู่บ้านสีเขียวก่อให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพค่ะ ชุมชนอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่สำคัญรักโลก ด้วยการรณรงค์ใช้วัสดุธรรมชาติแทนภาชนะที่เป็นโฟม คือจุดเด่นของชุมชนแห่งนี้ นี่คือกาบหมากและใบไม้อีกหลากหลายชนิด ที่ชาวบ้านบ้านเขาวังอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราช ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ช่วยกันเก็บมาจากในป่าหลังหมู่บ้าน เพื่อนำมาแปรรูปเป็นภาชนะ เช่นถ้วยจาน เพื่อใช้ทดแทนการใช้โฟม จนเป็นที่มาของหมู่บ้านตัวอย่าง หมู่บ้านปลอดขยะค่ะ คุณย่าฝาดสงา ชาวบ้านที่ช่วยดูแลและอนุรักษ์ป่าในชุมชนเล่าให้ทีม5อาสาเพื่อประชาชนฟังข่าวว่า ก่อนที่หมู่บ้านจะเป็นอย่างนี้ได้ ที่นี่ชาวบ้านจะปลูกพืชเชิงเดียว และใช้สารเคมีทำให้พื้นป่าหน้าดินเสียหาย จากนั้นชาวบ้านจึงได้ร่วมมือกันปรับเปลี่ยนการปลูกพืช โดยใช้ภูมิปัญญาคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ ด้วยการหันมาปลูกพืช4ชั้น มีชั้นดิน ชั้นหน้าดิน ชั้นกลาง และชั้นบนสุดก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ค่ะ305 ครัวเรือนทำเหมือนกันทุกบ้าน กลายเป็นสินค้าที่ชาวบ้านนำออกมาขายสร้างรายได้ทุกวันค่ะ
เมื่อก่อนมันเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่า ปลูกพืชช่วงเดียว แล้วก็ใช้สารเคมีเยอะ เลยทำให้สภาพเปลี่ยนไป แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็มาปรับเปลี่ยน ศึกษาไปดูงานแล้วก็ใช้ภูมิปัญญาของคน ผู้เฒ่าสมัยก่อน มาแปลงสภาพเป็นสวนชมรมหรือ บ้านเราเขาเรียกสวนพ่อเฒ่า ปลูกพืชทุกชนิดในแปลงเดียวกัน มีตั้งแต่ชั้นใต้ดินหน้าดินและก็ชั้นกลางชั้นบนสุดขึ้นไปเพื่อใช้เป็นอาหารและก็เป็น สินค้าที่จะใช้มา เป็น หล่อเลี้ยง
นายทวีผลบุญผลผู้ใหญ่บ้านบ้านเขาวัง ประธานกลุ่มอนุรักษ์บ้านเขาวังเล่าให้เราฟังค่ะว่า นอกจากชาวบ้านจะร่วมกันเป็นอย่างดี ในการอนุรักษ์ป่าแล้ว ด้วยการนำใบไม้กาบหมาก เช่นเวลามีงานบุญต่างๆ ในหมู่บ้าน ชาวบ้านก็จะออกมาช่วยกันทำถ้วยชาม จากใบไม้กาบหมาก เอาไปใช้ในงาน ซึ่งก็ได้ผลเป็นอย่างมากค่ะสำหรับที่มาของรายได้อย่างที่บอกไว้ ก็คือพืชชั้นล่างอย่างกระวาน ที่นำมาทำได้หลายอย่าง ทั้งทานสดแล้วนำไปแปรรูป ไม่ว่าจะเป็นสบู่ น้ำยาล้างมือ น้ำยาล้างจาน ซึ่งกระวานเป็นพืชสมุนไพรของที่นี่ จนเป็นที่มาของแหล่งรายได้ทุกวันค่ะนายทวีผลบุญผล ผู้ใหญ่บ้านยังบอกอีกว่า ทางชุมชนก็ยินดีต้อนรับทุกท่าน ที่จะเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะ
ตรงนี้เราทางชุมชนเรามีความภูมิใจที่ว่าเราได้อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติตรงนี้เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำของจังหวัดนครด้วยไง เพราะว่าน้ำที่เนี่ยจะไหลลงไปคลองเสาธงแล้วก็ไปโครงการลุ่มน้ำปากพนังเราจำเป็นต้องเก็บผืนป่าตรงนี้ไว้เพื่อลูกเพื่อหลานของเราต่อไปครับ เราสามารถที่ว่าจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ตรงไหนที่เป็นจุดเด่นเราก็ไปเรียนรู้มาแล้วก็ส่วนที่เราเป็นจุดเด่นตรงนี้เราก็ยินดีต้อนรับ คนข้างนอกให้มาเรียนรู้ตรงนี้
ชุมชนบ้านเขาวัง มีชาวบ้านอยู่ 305 ครัวเรือน มีพื้นที่ป่าในหมู่บ้านกว่า 706 ไร่ เป็นหมู่บ้านตัวอย่างที่น่ายกย่องอีกหมู่บ้านค่ะ ที่ชาวบ้านมีความรักความสามัคคี เป็นแบบอย่างที่ดี จนมีรางวัลการันตีมากมายค่ะ ดวงคำปิ่นใจถ่ายภาพ สุนิสาแสงระวี 5 อาสาเพื่อประชาชนรายงาน
ขอบคุณคุณสุนิสาค่ะ
มาต่อกันที่ภาร